สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายแววมานำเสนอ แกงผักขี้เหล็กเด้อจ้ะ แกงขี้เหล็กใส่หนังจ้ะ หนังต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซื้อหนังเผามาต้ม ทำความสะอาดเรียบร้อยละเปื่อยละ นี่ก็จะเป็นขี้เหล็กจ้ะ ขี้เหล็กก็ต้มเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้แกงแบบใส่น้ำยานางเด้อจ้า มาใส่กะทิ แกงแบบบ้านๆเนาะ ใส่ผักอีตูใส่ผักขะจ้ะ พริกแกงยายแววก็เหมือนเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มีพริก ข่าตะไคร้หอมแดงหอมขาวเกลือนิดหน่อยแล้วกะปิจ้ะ มาจ้ามาแกงขี้เหล็กนำยายแวว แกงขี้เหล็กนี่ยายแววจะบ่รอน้ำเดือดเด้อพี่น้อง อ่าจะใส่ผสมไปเลยจ้ะ น้ำยานางกับ ผักขี้เหล็กนะพี่น้อง เพราะว่าถ้าน้ำรอน้ำเดือดแล้วใส่มันจะยอด ยอดมันจะบ่สวยพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงเลยไปเลยจ้ะ เฮ็ดแบบง่ายๆ พริกแกง ไปตั้งหม้อแล้วก็ปรุงเครื่องแล้วพี่น้อง ใส่พริกแกงใส่ น้ำยานางใส่หนังไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวแววจะปรุงเครื่องไปเลยเนาะพี่น้อง ใส่คะน้อ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาร้าแค่นี้แล้วจ้ะ น้ำปลาร้ากะกะเอาเนาะ รอให้เดือดรอให้พริกแกงยังเข้าเครื่องกะ แกงแล้วเดือดแล้วจ้ะ เข้าเครื่องดีทุกอย่างแล้ว แกงขี้เหล็กนะคะ บางคนมันก็จะจะใส่ หนังหมูเนาะพี่น้อง แต่ยายแววใส่หนัง งัวเด้อ บางคนเพิ่นก็จะแกงกะทิ สุดท้ายท้ายสุดยายแววใส่ผักขะจ้ะกับผักอีตู ผักขะหรือผักขาหรือผักชะอมจ้ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะแกงขี้เหล็ก สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวในแวบๆจ้ะ นี่จะเป็นแกงแมงมันเหลือจ้ะ ของกินเดิมนะจ๊ะ
แกงขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กไทยพาว่าผักหยัง
ขี้เหล็กหรือว่า
ว่าคือกันอยู่ติ
แกงกะทิ
ไทยก็อุจจาระเหล็ก <laughs>
มาเด้อพี่น้อง
เด้อแอนเอฟซีมากิน แกงผักขี้เหล็ก ใส่หนังหมู นั่นแมงมัน ใส่ต้นหอม
บ่ฮู้ว่าเป็นหนัง
หนังควายติ
เว้าเดา
อืมหนังควาย อืมอร่อย
นี่น้ำนอพี่น้อง น้ำนอคล้ายๆน้ำไม่สม แต่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว ยายแววซื้อเอาจ้ะ กินคนเดียว มันออกส้มๆ อร่อยนะเนี่ย อืม เพียนรักว่าแต่กินข้าว มาเลยเนาะ ไข่ของมัน เต็งงามเหมาะค่ะ ผมมาต้มน้ำเดียว
อืมพอดี มันนั่นจืดโพด
ตักไปให้นั่นละ ถ้วยบางไง
เว้นเขาก็เอาสมผักไปกิน <coughs> แก้วปลาร้าบ้านนั้น มันขมบ่แซ่บอยู่
แกงขี้เหล็กนี่ เฮ็ดง่ายแต่ว่าก็ยากอยู่เด้พี่น้อง ก็จะมาต้มหนังต้ม ขี้เหล็กไว้ วันนี้วันตรุษจีนนะคะ
เจนใส่ชุดแดง
เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ทุกผู้ทุกคน สุขภาพมาก่อนนะพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณลุงไม่ขึ้นหลายๆด้วยค่ะ ที่ฝากเงินมาให้ทวด ใส่ซองให้ทวด บ่บอกแล้วนะพี่น้อง ว่าเท่าใด แต่หลายอยู่จ้ะ มาขึ้นมา
นัวดีนัวดี
อาหารบ้านๆเฮา กินก็แซ่บเพราะว่าเราเคยกิน เราไปกินอาหาร หม้องอื่นมันก็ ก็แซ่บอยู่แต่เรากินได้ ก็กินได้ค่ะพี่น้องแต่มันหัก คิดฮอดอยาก อาหารบ้านเราคือเก่า
น้ำตอนนี้ก็บกใหญ่
อันนี้ยายแวว กินคนเดียวเลยจ้ะเลยบ่แบ่งกิน อ่ะน้ำ ตอนซ้ำนี่ก็ว่าตอนใหญ่พี่น้องหนัง ก็ส้นสันติ ต้องได้ติอย่างหนึ่ง
ไปไม่บ้านเป็นแจ้งตอน
ผมใช่กินข้าวบ่แซ่บ ผมไม่ได้ติ
มันกิโลเท่าไหร่ครับ
โลละหลายพัน แซ่บอ่ะ พี่มึง
บ่มัก เพราะเราผักขี้เหล็กมันแซ่บโต๊ะ
เฮ็ดกินแล้วก็ออกจากเตาแล้วมากินข้าวแล้ว ฮ้อนพี่น้อง มาคลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย